ก่อนจะเริ่มรีวิวอย่าลืมกดติดตามช่อง MotorLine Auto Garage ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาไปชมรถ crossover ขนาดกระทัดรัดที่หลายคนตั้งตารออย่าง Toyota Yaris Cross 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างลงตัว รุ่นนี้ถือเป็นการต่อยอดความสำเร็จของโตโยต้าในตลาด SUV ขนาดเล็กที่ผสานความสปอร์ตกับความประหยัดได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Yaris Cross 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยและแข็งแกร่งมากขึ้น ไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกระจังหน้าทรงใหม่ตกแต่งด้วยโครเมียมดำเงาเพิ่มความดุดัน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีความลื่นไหล แต่ยังคงความบึกบึนในสไตล์ SUV ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ หลังคาทูโทนและเสา A สีดำให้ความรู้สึกคล้ายรถยุโรป ส่วนด้านท้ายติดตั้งไฟท้าย LED แบบ signature พร้อมสปอยเลอร์ที่ช่วยเพิ่มความสมดุลและความสวยงามในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Toyota Yaris Cross 2026 ออกแบบให้เรียบหรูและใช้งานง่าย วัสดุคุณภาพสูงและการประกอบที่ประณีตในทุกจุด แผงคอนโซลกลางขนาดใหญ่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพจาก JBL ให้เสียงที่คมชัดทุกย่านความถี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้านพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆทำให้ผู้ขับไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้ความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารตอนหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือใช้ในชีวิตประจำวัน ในด้านขุมพลัง Toyota Yaris Cross 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร VVTiE ให้กำลังประมาณ 106 แรงม้าและแรงบิด 138 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังแบบ CVT ใหม่ที่ปรับจูนให้ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวลกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ผสานการทำงานของเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม 116 แรงม้าช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง 26 กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะกับคนที่มองหาความคุ้มค่าและเทคโนโลยีรักสิ่งแวดล้อม ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อความมั่นคงในการขับขี่บนถนนหลากหลายสภาพ ทั้งในเมืองที่มีโค้งแคบหรือถนนนอกเมืองที่ขรุขระ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารถูกพัฒนาให้เงียบขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ระบบเบรก ABS EBD และ Brake Assist ทำงานร่วมกับระบบควบคุมการทรงตัว VSC และ Traction Control เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในทุกการขับขี่ ทางด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Toyota Yaris Cross 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Alert พร้อมระบบช่วยพวงมาลัย Lane Tracing Assist รวมถึงระบบไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beam ที่ช่วยให้ขับขี่กลางคืนปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองรอบคัน 360 องศาเซ็นเซอร์จอดรถรอบคันและระบบตรวจจับจุดอับสายตา Blind Spot Monitor ที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจทุกครั้งที่เปลี่ยนเลนหรือถอยจอด ตัวรถยังมีระบบช่วยลงทางชัน Hill Descent Control และระบบควบคุมการออกตัวบนทางลาด Hill Start Assist สำหรับผู้ที่ชอบขับรถในเส้นทางภูเขาหรือพื้นที่ลาดชัน Toyota Yaris Cross 2026 เป็นรถที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสปอร์ต ความประหยัดและความปลอดภัยครบถ้วนในคันเดียว ดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกไลฟ์สไตล์คือสิ่งที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจอย่างมาก หากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดเล็กที่ครบเครื่องทางด้านรูปลักษณ์และเทคโนโลยี Yaris Cross รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดติดตามช่อง MotorLine Auto Garage เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทุกแบรนด์ก่อนใครแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ